สวัสดีครับฟงบินเดอร์ ฮอดแล้วครับ โอ้แลนเลยบ้านเรา <laughs> แลนเขาซอกซอยหลายหม่องอยู่ครับกะตัวเดียวกันครับ5018 ST นะครับตัวเดียวกับตัวที่ร้าน แต่ว่าล้อเพิ่นบ่แม่นล้อทางนะครับล้อปกติ รูปแบบที่เพิ่นเอามาใส่เนี่ยครับเป็นความกว้าง ด้านหลังนี่1.80 เมตรครับ ยื่นท้าย1.3 เมตรนะครับ รูปแบบก็จะเป็นเหล็กนะครับ เหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องโครงสร้างนะครับ แผ่นลายแผ่นตีนไก่ฝาท้ายเปิดได้ครับ ก็ ทดสอบใส่กับรถเพิ่นครับ รุ่นของเพิ่นเนี่ยเป็นรุ่นล้อปกตินะครับที่กว้างกว่าฐานล้อนิดนึงครับบ่เป็นหยังเพราะว่าสเปคความกว้างเฮาได้พื้นที่ ในการบรรจุนะครับบรรจุของได้หลายขึ้นครับ ก็ นะครับให้เบิ่งรูปร่างนะครับ ก็สเปค50ก็มาตรฐานครับทั่วไปครับ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่น2เมตรมันจะขึ้นมันจะเป็นตัว MU มันจะเป็นตัวใหญ่ครับใหญ่กว่านี้ สเปค50นี่มันอยู่ไล่ตรงนี้พอดีครับ นั่นแหละครับ ก็สามารถที่ยกขึ้นยกลงปรับพื้นฐานในระดับได้ครับ ก็ พอดีครับเหมาะสมลูกค้าพอดีนะครับ วันนี้ก็ขึ้นให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยลงนิดนึง นะครับเฮาปรับหาเอา
เห็นปะ
<laughs> ครับ ผมไปเจออยู่ไอ้บ้านยัง
เออมีปิดมี
เขาเอาไปนั่งเล่นไพ่กันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพอดีก็เจ้าก็ว่าสนุกกันนะนั่งเล่นไพ่กันอยู่ข้างในนี่แหละ <laughs> ครับ
โอ้ยเห็นไฟเนาะ
ก็เบิ่งแล้วสวยงามครับ นะครับ อันนี้มา
เห็นปะ
หนองคายเนาะอำเภอ เฝ้าไร่ <laughs> ผมแลนที่แรกผมติไปตั้งต้นอยู่อบตเฝ้าไร่ผมเนี่ยผมแลนว่ามันแลนเลยไปละเพราะว่าผมคุ้นๆว่าดงหลวงดงหลวง ครับหนองหลวงครับผมก็เลย เอ๊ะไปถามร้านค้าเบิ่ง
อันข้างทางก็เปิดได้บ่
บอกแต่บ้านเลขที่ นี่บ้านเลขที่มันก็เลยแบบ location มันเลยหายากครับ ครับก็เลย แต่บ้านใหญ่อยู่ครับบ้านแบงนะครับบ้านแบงเขามาตำบลเฝ้าไร่นะครับ ก็ท่านคุณลุงผู้นี้แหละครับเพิ่นได้สั่งมานะครับ เพิ่นได้เห็นแต่ได้เห็นทั้งใน YouTube บ่ครับ ครับเพิ่นเห็นทั้งใน YouTube เพราะที่ผมลงให้ลูกค้าเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่ นะครับ บริการส่งถึงที่ครับ เก็บเงินปลายทางครับถ้าบ่ตรงสเปคตามที่ผมอธิบายแนะนำนะครับบ่ก็บ่ต้องจ่ายเงินครับ ผมก็กลับทันทีนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเพิ่นเอาเงินมาจ่ายแล้วครับเนี่ยครับโอเคเนาะ นะครับ ผมก็
เพิ่นลงตะกี้มันนั่นเปิดฝาข้างได้แม่นบ่
ไอเปิดฝาข้างได้มันได้รับน้ำหนักบ่ได้ครับ คือการรับน้ำหนักมันต้องมีฝาข้างซอยครับ มันจะเปิดท้ายได้อย่างเดียว เพราะว่าหนึ่งคือการรับน้ำหนักเนี่ยที่ว่าผมรับประกันน้ำหนักได้ ผมใส่ถัง200ลิตรได้3ใบเนี่ย น้ำเต็มเลยครับ
ซาเล้งข่อย
สี่ใบก็ใส่ได้ เนี่ยถังน้ำ200 ลิตรเนี่ยใส่ได้เลยครับ 4 ใบก็บ่มีคานบ่คดครับ 800 ลิตร แต่ว่ารถยกบ่ขึ้น 50 เต็มที่ยกได้ประมาณ 600 กว่าโล 600 700 เนี่ยครับ ถ้าเกินนั้นน่ะยกรถ ตัวรถยกบ่ไหว
อันนี้บ่เป็นหยัง
ครับ ตัวคานนี่บ่เป็นหยังครับ ผมเอาให้หนักไปเลยครับ แต่ตัวรถยกบ่ขึ้นแล้วกัน ผมบอกว่าตัวกระบะผมบ่มีการโกงครับ นั่นแหละครับผม
ใส่ได้อยู่สองถังเนาะ
ได้ครับ
ได้สบาย ใส่ได้ใส่ง่าย
200 ลิตร 50 ยก สามลูกยกขึ้น ถ้าเกินจากสามลูกยกบ่ขึ้น แต่คานบ่มีปัญหา แต่ว่าตัวรถเนี่ยยกไหวบ่ไหวเท่านี้เองครับ
แล้วมาผู้เดียวแล้ว
ผมมาผู้เดียว <laughs> พอดีงานมันอยากยุ่งๆ แน่ มันหลายทางครับ พอดีผมก็บ่ได้เอาลูกน้องมานำ ผมก็เลยขับรถมาผู้เดียวครับ อันนี้เนาะก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านได้หลายครับ ผมก็มาผู้เดียวครับ เดี๋ยวผมก็ตีกลับในประมาณ
ในโทรศัพท์
4 โมงกว่านะครับ ก็ขอขอบคุณครับ แต่หากท่านใดสนใจเนาะ สอบถามโทรนะครับ ผมจะมีเฮ็ดไว้หลายรุ่นครับ มี 136 104 160 180 200 ครับ หมายถึงว่าความกว้างนะครับเนาะ ท่านใดก็สนใจสอบถามเด้อครับเด้อ ถ้าหากสนใจใดก็ติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ